ราศีพฤษภดวงประจำวันที่1ถึง15 มีนาคม 2567 ค่ะ เดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภชีวิตค่อนข้างที่จะดีนะคะ มีความลงตัวมากๆในช่วงวันที่1ถึง8 มีนาคมค่ะ ท่านจะทำอะไรช่วงนี้ต้องรีบทำเลยนะคะ อย่าได้รอช้าค่ะ เพราะโอกาสสำเร็จจะมีมากเลยทีเดียวค่ะ และพอย่างเข้าสู่ช่วงวันที่9ถึง31 มีนาคม ชีวิตจะมีความกดดันเข้ามามาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เพราะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันค่ะ งานจะเยอะมากจนทำแทบไม่ทันเลยนะคะ ท่านต้องมองหาคนมาช่วย support ดีๆค่ะ ควรมีการวางแผนเรื่องการจัดการ การงานไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ รีบทำงานให้เสร็จค่ะ อย่าได้ค้างๆเลยนะคะ เพราะจะมีงานใหม่ทยอยเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวท่านจะทำไม่ทันค่ะ แต่ถึงแม้ว่างานจะเข้ามาเยอะนะคะ นั่นหมายความว่าเงินก็ไหลตามมาเยอะเช่นเดียวกันค่ะ แต่ระวังท่านจะกดดันเรื่องงานเรื่องเงินด้วยกันนะคะ เพราะว่าการที่งานเยอะแล้วเงินท่านไหลเข้าเยอะ ก็อย่าใช้เงินเพลินจนลืมบริหารจัดการดีๆเลยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของท่านก็เยอะเหมือนกันค่ะ ท่านต้องมีการบริหารจัดการเงินเพื่อค่าใช้จ่ายดีๆนะคะ ช่วงนี้งานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน จะโฉลกมากสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะกำลังทำงานเกี่ยวกับที่ติดต่อต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอยู่นะคะ ท่านมักจะโชคดีแล้วก็อาจจะได้รับโชคลาภที่เป็นพิเศษพิเศษด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรื่องงานของท่านจะไปได้ดี และการงานจะมีความสำเร็จ มีความมั่นคงเข้ามาอย่างมากค่ะ แต่อยากให้ท่านระมัดระวังเรื่องของคำพูดในการสื่อสารหรือว่าการเจรจาสัญญาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความผิดพลาด และความไม่ลงตัวเกิดขึ้นได้ง่ายเลยค่ะ ต้องคิดดีๆก่อนพูดนะคะ ต้องมีความรอบคอบในสัญญาตกลงต่างๆ ถ้าท่านระมัดระวังอย่างดีแล้ว ปัญหาต่างๆ มันก็อาจจะเบาบางลงได้ค่ะ และในช่วงวันที่9ถึง31 มีนาคมนี้นะคะ งานจะเข้ามามาก ท่านอาจจะเกิดความเครียด ท่านอาจจะเกิดความกดดันมากๆเลยนะคะ จึงต้องรู้จักการวางแผนงานดีๆ เพื่อต้อนรับงานใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ แต่อย่างไรนะคะ ถ้าท่านเตรียมตัวรับมือไว้ดี ทุกอย่างก็จะราบรื่นค่ะ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ท่านต้องระวังก็คือ การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือว่ามีตำแหน่งที่ต่ำกว่าท่านค่ะ เพราะฉะนั้นท่านต้องใช้ความอดทน ระวังการพูดจา ระวังอารมณ์จะพาไปทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ แต่ถ้าหากท่านสามารถควบคุมอารมณ์และใช้เหตุผลได้มาก ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ โดยภาพรวมแล้ว ในเดือนนี้ท่านจะมีโชคทางการเงินที่มาพร้อมกับความวุ่นวายค่ะ หรือเรียกว่าได้โชคแบบทุกขลาภนะคะ บางท่านอาจจะได้โชคเข้ามา แต่โชคนั้นกลับกลายตกไปเป็นของคนอื่นแทนค่ะ หรือท่านอาจจะได้เงินมาจากการสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ หรือท่านอาจจะได้โชคจากการเจ็บป่วยก็ได้ อย่างเช่น ท่านเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอาจจะได้เงินจากประกันค่ะ และถ้าช่วงนี้นะคะ ท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ ได้เงินได้ทองมานะคะ ก็อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงและแก้เคล็ดค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ท่านต้องระวังมากๆเลยในช่วงเดือนนี้ ก็คือการพูดเจรจาต้องมีสติรอบคอบมากๆค่ะ โดยเฉพาะการทำสัญญาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะจะเกิดความผิดพลาดได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยค่ะ แต่ถ้าท่านระวังตรวจสอบและคิดรอบคอบแล้ว ทุกอย่างก็อาจจะไม่ร้ายแรง ฉะนั้นจึงขอให้ท่านทำทุกอย่างอย่างมีสติที่ดีนะคะ สำหรับเรื่องภายในครอบครัว ช่วงวันที่ 1-15 มีนาคมนะคะ ระวังคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดค่ะ เขาจะเข้ามาวุ่นวายกับธุระส่วนตัวของท่านมากจนเกินไปนะคะ จนทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจหรือว่าวุ่นวายใจค่ะ หรือว่าอีกในกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือคนในครอบครัวอาจจะสร้างปัญหาแล้วก็นำปัญหาเข้ามากระทบกับเรื่องงานของท่านได้ จนท่านต้องลำบากใจในการทำงานเป็นอย่างมากๆเลยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แต่พอเข้าสู่วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม คนในครอบครัวของท่านก็อาจจะมีโอกาสสูงมากเลยค่ะ ที่จะให้โชคแก่ท่านนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเดือนนี้ท่านยังคงต้องระมัดระวังเรื่องการพูดจาไว้ให้ดีๆค่ะ เพราะมันอาจจะทำให้คลาดเคลื่อน เข้าใจผิดกันได้ง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะระวังมีปัญหากับบุตรและบริวารด้วยค่ะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 8 มีนาคม ท่านจะมีความสัมพันธ์ที่ดี มีความเข้าใจดีกันมากเลยกับคนรักนะคะ ถ้าหากว่าช่วงนี้ท่านจะมีแพลนไปท่องเที่ยว หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่พอเข้าสู่ช่วงวันที่ 9 ถึง 15 มีนาคมแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าความรักของท่านยังจะดีอยู่ แต่มันจะไม่มากเท่ากับช่วงแรกค่ะ อาจจะเริ่มมีความขัดแย้งกันบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รุนแรงมากค่ะ แต่ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนะคะ ท่านต้องระวังความสัมพันธ์ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหากดดันเข้ามา ต้องใช้ความใจเย็นมากๆนะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านอาจจะมีงานเข้ามามากนะคะ มีธุระที่ต้องจัดการมากก็อย่าลืมใส่ใจคนรักท่านด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ของท่านกับคนรักอาจจะติดๆขัดๆได้ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 8 มีนาคม ท่านอาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ พูดจาเข้ากันได้ดีเลยนะคะ มีความลงตัวมากเลยค่ะในช่วงนี้ ท่านอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลนะคะ จนถึงขั้นใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตได้เลยค่ะ และช่วงวันที่ 9 ถึง 15 มีนาคมนะคะ คนโสดก็ยังมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆอยู่ค่ะ แต่อาจจะเข้ากันได้ไม่ดีเท่าช่วงแรกนะคะ อาจจะคุยกันได้ แต่อาจจะไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลมากนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องดูดีๆ และค่อยๆศึกษาพิจารณาอีกทีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่คู่แท้สำหรับท่านก็ได้นะคะ และในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนะคะ ขอให้ท่านอยู่กับตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านต้องเผชิญกับปัญหาส่วนตัวมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องคนนะคะ จึงแนะนำท่านว่าช่วงเวลานี้ท่านไม่ควรรับคนใหม่ๆเข้ามาสานสัมพันธ์ค่ะ เพราะคบกันไปก็อาจจะมีปัญหากดดันทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาดีขึ้น แล้วก็อาจจะไม่ลงตัวนะคะ แล้วจะเป็นการเพิ่มปัญหาให้กับชีวิตของท่านอีกด้วยค่ะ เลยอยากจะแนะนำว่าให้ท่านรอจังหวะใหม่ในช่วงเวลาถัดๆไปนะคะ น่าจะมีโอกาสได้พบคู่แท้ของท่านค่ะ นี่ก็เป็นการสรุปดวงราศีพฤษภประจำวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม 2567 นะคะ การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบกว้างๆนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ และถ้าท่านอยากจะดูดวงที่มีความแม่นยำมากกว่านี้นะคะ ท่านจะต้องนำวันเดือนปีเกิดไปผูกดวงเป็นลัคนาราศีที่ตรง แล้วก็นำไปดูดวงเพื่อที่จะได้ความแม่นยำที่ตรงกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบการแชร์ดวงของคุณแม่แชร์ดวงนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจค่ะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ดวงนะคะ เท่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแม่มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้ชมได้ฟังกันนะคะ และถ้าท่านอยากฟังคลิปต่อๆไปของคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะถ้าคุณแม่ลงคลิปใหม่ๆนะคะ ท่านก็จะได้เห็นเป็นลำดับต้นๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ